อารมณ์เบมงคลครับเนี่ยทีนี้ก็จ้ะတော့ที่ซื้อไว้รู้สึกยังอท้องปื๊ยะแมะนิษัญต้องท้ายสึกกระเปาะเหมียวก็จนลาญาตไว้ไปว่าละครับเนี่ยพาร์มาโอโซอเนเนี่ยจ้ะတော့จิตตตาราโกราคาถูกราคาถูกราคาสุราค่าเซนงงก็เผอราบา ကာကြတော့သတ္တာတဲ့ဇေတ္တာတဲ့အင်းအပြေမပြောလို့ရှိရင်တော့ဒီ라카ကို라카လို့ပဲပြောပါတယ်라카ထုဇေတ္တာတဲ့라카ထုဇေတ္တာတဲ့ဒုကကြတော့ဇေတ္တာတာကိုပြောတာပါ라카ကကြတော့အစင်းလုံးကိုပြောတာပါ라카ထုဇေတ္တာတဲ့라카ထုဇေတ္တာတဲ့ ລາຄາແພງຊື້ຈીແດໃສ່ນົງຈીແດລາຄາແພງຊິນົງຈીແດລາຄາก็จ้ะတော့ໃສ່ນົງもပြောລະပါ판ก็จ้ะတော့ໃສ່ຈીໃສ່ຈીດາもပြောລະပါປົກກະຕິໃສ່ຈીນີ້ລະກໍອືມແພງລູກပြောລະ啊ပြောວ່າແດລາຄາແພງຊິນຸອຍັງຈીແດໃສ່ຈીແດ ราคาแพงเสนงจีดแน่นอกจากนี้เสียายันจีเหลบเยออยจี้แพงมากแพงมากเสียายันจีดแแพงมากเสียอายันจีดแแพงกาจารอเสจีีดแม่มากกาจารออายันแพงมากสวยดอมเซียอายันจีดแแพงมากเสียอายันจีดแแพงมากเสียอายันจีดแ နောက်တစ်မျိုးဆောက်ရန်ဈေးကြီးတယ်လို့ပြောကြည့်ရင်ဖန်ชิผายแพงชิผายဆောက်ရန်ဈေးကြီးတယ်แพงชิชิผายแพงก็เจ้ารออ่าဈေးကြီးတော့อูยပြောတာပါชิผายဆိုတာก็ဥปมาอ่าลาวว่าดีอซောက်ရန်ဈေးကြီးတော့อูยပြောတာပါฟังชิผายဆောက်ရန်ဈေးကြီးတယ် แพงชิปไผ่ซออัญเซจีเดซีช่อเร่ลุเปียวจีหยินอืมลุดลาคาลุดลาคาซีช่อเร่ลุดคาจารอซีช่อรออูเปียวดาบาลาคากาจารอซีหนงลุดลาคาซีช่อเร่ลุดลาคาซีช่อเร่ทีอะเปียนมาท้านนี่เปียวลุเสียยลาคาลุเปียววาเด ได้อ่าอาซาได้ตตมาส่วนเนาะรา,าคาโ e. ล้ต้มมาได้สรุปว e. ่าจนอเปิมมาပြောတဲ့ टाइम ပဲဒီ टाइम တွေပြောတဲ့ टाइम ပဲราคาโล้ပဲจนเปပြไปပါแม้โหลดราคาสีชอเรโหลดราคาสีชอเรอะหล่าเบลောက်เลคะเนี่ยโล้ပြောชื่อหญิงอันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้เท่าไหร่ครับ เอราเรรเาเล่คัมยาอันนี้ก็จะรอเอร์าเท่าลายสุรกาปะเล่าเล่เท่าลายลุลัเลยเปียวโรยาว่าเนี่ยเท่าลายปะเล่าเลครับคุณยาอันนี้เท่าลรครับเอร์าปะเล่าเลยคัมยานยาบัปปคุณยาลูกเปียวจีสองร้อยบาทครับสองร้บาทครับในยาัปปคัมยา 200บาทครับสองบาทครับนัยาป๊บปากคำยาแองจี้จะแถโง่เล่าแลไรคยาเียวจีเสื้อตัวละเท่าไหร่ครับเสื้อตัวละเท่าไหร่ครับเองจีจะแถโง่ไปเล่าอะไรคำยาเสื้อสุรากะแองจีหัวเพียวหรวะตัวละสุรากตัวสุรากเสื้อสุรากะแองจีตัวสุราก เอ็นจ <tinc S 2> ีก็บอกเราว่าเสื้อหงตัวเสื้อสองตัวเอ็นจีแท้เอ็นจีแท้ทีมาจ้เราเสื้อตัวละเอ็นจีแท่ตัวละสุรกาแท้เสื้อสุรกาเอ็นจีเสื้อตัวละสวยเนาะเอ็นจีแท้เท่าไรสุรกาเป็นเล่าแลเสื้อตัวละเท่าไรครับเอ็นจีแท่เป็นเล่าแล่คานี้เสื้อตัวละเท่าไรครับ ไอ้นิดอแท้โกบะหลอกแหละครับเนีかかいい่ยซีนเนเน่ช็อปไปบ่อ๋องโลดราคาให้หน่อยโลดราคาให้หน่อยซีนเนเน่ช็อปไปบ่อ๋องโลดกาจารอซี่ช่อเรราคาสรอกะอะซี่น้องให้หน่อยแน่ๆไปบ่อ๋องให้กาจารอไปเด่หน่อยก็จารอแน่ๆโลดราคาให้หน่อยซีนเนเน่ช็อปไปบ่อ๋อง ลดราคาให้หน่อยซีแนนแนชอบไปว่าโอ้ลดราคาให้หน่อยซีแนนแนชอบไปว่าโอ้เราถ้าซีถ้าชอบไปรูมียาเราบ่าวบุววคัญยาลบเยอะจีลดไม่ได้แล้วครับลดไม่ได้แล้วครับเราจ้าซีถ้า,าชอบไปรวมมียาเราบ่าวบุวคัญยาลดกาจารดซีโชเล่ไม่ได้สุรากรรมม่ยาบูไม่ได้ ไม่ยากู้ลดไม่ได้แล้วครับแล้วเธอซิต้าชอบไปรมยาเราบ่าวบุคัญยาลดไม่ได้แล้วครับลดราคาไม่ได้แล้วครับอะไรเปลี่ยวเลยาบาดเอ๊ลดไม่ได้แล้วครับแล้วเ้อซิต้าชอบไปรมยาเราบ่าวบุคัญยาแล้วเธอซิต้าชอบไปรมยาลาคัญยาลดเปยอะจีลดเพิ่มได้ไหมครับลดเพิ่มได้ไหมครับ น้าแทซิท่าชอบไปโลย่าหลักคำยาลดเพิ่มได้ไหมครับลดเพิ่มได้ไหมครับน้าแทซิท่าชอบไปโลย่าหลักคำยาลดก็จะรอสิชอเรเพิ่มสุราค้าน้าแทได้ไหมสุราก้ายาลาครับสุราค้าคำยาลดเพิ่มได้ไหมครับน้าแทซิท่าชอบไปโลย่าหลักคำยาลดเพิ่มได้ไหมครับน้าแทซิท่าชอบไปโลย่าหลักคำยา จนาอกูกงาเสปะชอบปแม่เปียจี tamam. ผมจะลดห้าสิบบาทให้พี่ผมจะลดห้าบาทให้พี่จะนาอกูกงาเสะะชอบปแม่ผมก็จะรอจะนาจะลดสุรากาซื้อชอบไปแม่ห้าสบาทสุรากางาเสปะห้าสิบบาทงาสะให้พี่สุรากาอกูก ให้พี่สุรากา็ให้สุรากา็ปีแดพี่สุรากาอากแต่ยังรู้สุยเนาะผมจะลดห้าสิบบาทให้พี่จะเนาะอโกูโกรงาแซบะ s o ชอ a ปแม่ผมจะลดห้าสิบบาทให้พี่จะเนาะอโกูโกรงาแซบะ s อ a ปแม่ถ้าโซอากเแต่ยงงาเซ่ะเป,ป,ป็นเชียแม่คำนี้ลบย่อยจะยพี่ต้องจ่ายแค่ร้อยห้าบาทครับ พี่ต้องจ่ายแค่150บาทครับตาโซอโกตเตี้ยงอัสบซปเปชิ่มแม่คเนี้พี่สุรากะโกต้องสุรากะเลี้ยงแม่ต้องจ่ายสุรากะเป็นสัญชาแม่แค่สุรากะเล่าไปร้อยห้าบาทสุรากะเตีเ้ยงอัสเซปยห้าสิบบาทสุรากะเตีเเ้ยงอัสบซปโกเปล่าปาพี่ต้องจ่ายแค่150บาทครับตาโซอโก เตียงอาเยปหม่คำนี้พี่ต้องจ่ายแค่1 5อบาทครับตาโซอโขเตียงอาเซยแปซิฟิหมาคำนี้พี่ต้องจ่ายแค่1 5 0บาทครับตาโซโเียอาเยปซิยิกหม่คำนี้ขอบคุณครับเจสูติมาอะไรคำนี้ขอบคุณครับเจสุติมาอะไคำนี้ขอบคุณครับ เชซุ Så, mer, ่เต็มมาแล้วครับเนี so, so, thought, ่ยจิชุดูอ้าล้งก็เชซุ่หมายให้เต็มมาแล้วครับเนี่ยดิท้ายสะกะล้งดิตะชั่วสะกะล้งนี่ไม่มีแต่สะกะล้งนี่ใช้วิโลษียังแล้ดิคอมเมนต์ออกมามัดถักเก็บไปโลยได้ครับเนี่ยจนอ้าลูษียังอ่าเปลี่ยนพี่တော့จนเอ่อเปลี่ยนปล่อยปล่อยไปပါมั้ยครับเนี่ยอ้าล้งก็เชซุ่หมายให้เต็มมาแล้วครับเนี่ย